คำจำกัดความของไม้สาย control ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็น่าจะเป็นไม้ที่สามารถควบคุมลูกและก็วางลูกได้อย่างแม่นยำ Li-ning HALBERTEC 5000 ครับ เป็นไม้ตัวกลางๆ รุ่นล่าสุดที่ Li-Ning ออกมาใหม่นะครับ ราคาก็ 3,990 บาท อยากจะบอกว่าเอาไปตีมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องเสียเงินซื้อ HALBERTEC 8000 เลยก็ยังได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราพูดถึงนะครับ สีสันไม้ดูคล้ายกับ 8,000 ทุกอย่างเลย ทั้งลวดลายทั้งการวาง pattern ของกราฟิกต่างๆนะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้หยิบมาดูแบบมาเพ่งดูอ่ะก็จะคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันเลย มันเป็นอาจจะเป็นแบบว่า 8,000 สีใหม่ แต่พอเรามาดูแบบเพ่งดูอ่ะตัว 8,000 อ่ะมันจะมีรายละเอียดที่มากกว่าเว้ย มันจะมีความจุกจิกของรายละเอียดอยู่ตามโลโก้ตามกราฟิกต่างๆ ไม้รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ control อย่างที่เราบอกไป ก้านเนี่ยก็จะเป็นก้านที่มีขนาด 6.8 มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นก้านที่เป็นก้าน slim นะครับ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจนั่นคือ HDF Shock Absorption นะครับทำให้เวลาเราตีแบตแล้วแรงกระเทือนของไม้เนี่ยมันส่งมาถึงเราน้อยลง พูดง่ายๆคือไม้มันจะมีความนุ่มมากขึ้น แล้วก็เวลาตีเนี่ยเราจะรู้สึกถึงแรงกระเทือนที่ส่งมาอย่างแขนอย่างหัวไหล่อย่างข้อศอกเราน้อยลง ส่วนเทคโนโลยีอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาได้ใช้เป็นกราไฟต์ที่คุณภาพสูง แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ถอดแบบออกมาจากรุ่นพี่อย่างตัว 8,000 ไม้ที่ผมถืออยู่เป็นน้ำหนัก 4U นะครับ แต่ 4U ของเขาเนี่ยสามารถจะขึ้น N ได้ถึง 30 ปอนด์นะครับ ก็ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ขึ้น N N65 นะครับของ Li-Ning ประมาณ 26 ปอนด์ feeling การตีเนี่ยฟังเป็นไกด์ก็พอนะครับ แบบว่าผม test ให้แล้ว ก็เอาเป็นไกด์ดูว่ามันสามารถถูกโฉลกกับ สไตล์การตีไหมนะฮะ แต่อยากจะบอกว่าไม้นี้ ต้องให้เวลากับมันเยอะๆ เป็นไม้ที่ไม่ได้จับแล้ว ตีได้เลยแบบว่า ตีเข้ามือเลยสามารถตีลูกได้ อย่างที่เราต้องการสามารถจะ control ลูกอย่างที่เราอยากจะให้มันไปเนี่ยมันต้องใช้เวลานะผมบอกเลย สไตล์ของไม้ HALBERTEC เนี่ยคือผม สังเกตมาตั้งแต่ตอน ใช้ 8,000 แล้ว ตัว 8,000 เนี่ยก็ พอเทียบกับอันเนี้ยคือพอผมตี 8,000 มาสักพักหนึ่งแล้วก็มาได้ลอง 5,000 เนี่ย ความแตกต่างผมแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความแตกต่าง เว้นเพียงแต่อย่างหนึ่งก็คือลูกตบนะฮะ ของตัว 8,000 เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะตบได้ดีกว่าตัว 5,000 อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าผมอาจจะ bias ก็ได้นะครับว่าแบบว่าของแพง มันจะดีกว่า แต่เท่าที่สัมผัสได้เนี่ยก็จะมีแค่เรื่องเกมบุกลูกตบที่มันต่างกันนะฮะแต่ว่าลูกอื่นๆเนี่ยคือต้องใช้เวลากับไม้ตัวนี้จริงๆมันไม่ได้แบบ ถือแล้วมันตีได้เลยตีได้แบบเหมือนที่เราไปตีไม้อื่นนะฮะอย่างตอนนั้นที่เอาแม็กซันมาใช้ ก็โคตรดีเลยนะครับเป็นไม้ที่แบบว่า ดีมากๆนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ย น้องพิงก็ได้เอาไปคว้าแชมป์เยาวชนโลกหญิงเดี่ยวมานะฮะคือเป็นไม้ที่ดีอะตัวแม็กซันเนี่ยแบบถือแล้วตี feeling ดีมากแต่ไม้ตัวเนี้ยถือแล้ว feeling ดีมากแต่ตีอะมันยังไม่ได้ feeling ที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ดีนะฮะ ผมก็ฝืนนะต้องฝืนเพราะว่า ทาง Li-Ning ก็ ไม่เคยขัดนะจัดให้ตลอดนะครับไม้รุ่นใหม่ๆส่งมาให้ใช้ตลอด ก็ใช้ไปใช้ไปเรื่อยๆ พอร่างกายเราเริ่มปรับตัวแล้วก็คุ้นเคยกับมันเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันคือไม้ที่แบบว่า เหมือน Arcsaber 11 อะที่เราตีไปเท่าไหร่เราใส่ไปเท่าไหร่ลูกมันก็ออกมาแบบนั้นนะฮะซึ่งบางคนเนี่ยจะชอบ character ไม้แบบนี้แต่บางคนก็จะไม่ชอบนะครับ character ของไม้ตัวนี้ก็จะแนวแบบว่าตื้อๆหน่อย ตีอาจจะต้องแบบใช้ข้อมือแรงหน่อยอยู่ข้างหลังเกมบุกเนี่ย มันก็บุกได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไม้ที่แบบบุกแล้วมันจะตายนะฮะแต่มันก็ถือว่าเป็นไม้ที่บุกได้ ถ้าเต็ม10ให้ได้สัก7สัก 6.5 ประมาณเนี้ย แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ย ก็ถือว่าทำได้แบบ คือถ้าเอาไปตีครั้งแรกเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ดีนะ แต่พอเอาไปตีเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเข้าใจมันละ เราว่าเราจะต้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนวงการตีให้มันช้าลงมาหน่อย หรือว่าให้มันเร็วขึ้นหน่อยอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็ดี มันดีของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรายังไม่คลิกกับมันไง พอคลิกกับมันแล้วเนี่ย มันก็เป็นไม้ไม้หนึ่งที่ ผมใช้แล้ว ผมรู้สึกว่าผมสามารถหยิบมันมาตีได้โดยที่ไม่ได้ลังเลแบบเหมือนตอนวันแรกๆนะครับ เพราะว่าช่วงวันแรกๆเนี่ย ไม้ในกระเป๋ามีแบบ Arc 7 มี Wave 12 มีนิวเคลียร์ ผมก็ลังเลแบบ เราจะลงไปตีแล้วเราจะเอาไม้ตัวนี้ไป แต่ก็ฝืนสักระยะหนึ่ง 2 อาทิตย์ ก็โอเค ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นไม้หนึ่งที่ ตีได้สนุกนะครับ เซฟได้ดีแน่นมาก ความแน่นของก้าน ความนุ่มของก้านเวลาเราตีลูกเซฟเนี่ย แต่เซฟไปกับผมว่าลูกมันค่อนข้างที่จะ มีวิถีที่พุ่ง แต่ว่า มันจะกักกักว่ามันจะไม่พุ่งจนออกอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่เวลาได้ใช้ไม้นี้นะ แล้วก็ลูกฟันเนี่ย เป็นไม้ที่ฟันง่ายนะครับ หัวมันเป็นหัวแบบว่า กลางๆอะนะครับ ฟันง่าย ใครที่ชอบฟันทั้งฟัน overhead หรือว่าฟัน forehand เนี่ย ไม้ตัวเนี้ย ตอบโจทย์มากนะครับ ลูกยงลูกหยอดอะไรแบบเนี้ยก็ปกติ ลูกแยบก็ปกตินะฮะ ไม้ไม่ได้ช้าอะไรเท่าไหร่ เกมรับเนี่ยไม่ได้เป็นจุดอ่อน ก็รับได้วางได้ เพราะว่ามันเป็นไม้ control นะครับ ความพิเศษของไม้ control เนี่ยก็คือก้านมันก็จะแข็งนิดนึง จะเป็นเอกลักษณ์ของไม้ที่เป็นสาย control นะครับ ข้อเสียของไม้ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆเลยนะ มันเป็นไม้ที่ ต้องใช้เวลากับมันนะ ถ้าสมมติว่าวันสองวันแรกเอาไปตีเนี่ย ไม่ work แน่นอน แบบว่าเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอัด จะเล่นลูกต่างๆ แบบมันไม่เป็นตัวเอง ของเราเมื่อก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆแล้วอะ ไม้มันจะค่อยๆสนิทกับเรา แล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะเล่นยังไง อันนี้ให้เวลามันนิดนึงนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่รุ่นพี่มีเนี่ย ตัวนี้ก็มี เว้นอย่างเดียวก็คือตัวรุ่นพี่อาจจะหล่อมากกว่าหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็หล่อน้อยลงมาหน่อย แต่ว่า ไม่มีใครสนใจขนาดนั้นหรอกครับ อยู่ที่ฝีมือมากกว่า ไม้ตัวนี้ถ้าใครอยาก control ดีๆ อยากจะเล่นเกมแบบว่าตึงๆดีๆเนี่ย ตอบโจทย์มาก สามารถขึ้นเน้นได้ 30 ปอนด์ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ 3,900 ได้ไม้แบบนี้ ซื้อเถอะครับ